สวัสดีครับคุณครูครับ ครับ
เดี๋ยวเรามีอีกสองหมู่สุดท้ายนะคะ
สองหมู่สุดท้าย
กำลังจะเดินมา
ครับ เดี๋ยวขอ
จะปิดท้ายด้วยธงสีแดง
ถามคุณครูหน่อยครับ
ได้ค่ะ
นี่1 ปีใช่ไหมฮะถึงต้องเดิน
ค่ะโดยเป็นการเข้าค่ายกิจกรรมปีต่อปีค่ะ
โอ้โหปีต่อปีเหรอฮะ
จ้ะ ค่ะก็จะเป็นป
อ๋อ
.4 ที่จะมาใช้เส้นทางตรงนี้ทุกๆปี
ใช่ใช่ผม
ค่ะปีละครั้งประมาณเดือนตุลา
ปีที่แล้วผมก็เจอฮะเจอทุกปีเลย
ประมาณเดือนตุลาคม
ใช่นะฮะตอนนี้ช่วงปิดเทอม
ค่ะค่ะ ช่วงปิดเทอมค่ะ
โอเคงั้นก็
ค่ะเดี๋ยวไม่แน่ ในสัปดาห์หน้ามาประมาณที่21 22หนูไม่แน่ใจว่าป .5 ป .6 จะมาไหมเนื่องจากว่างดการเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว ก็จะมาเข้าค่ายที่โรงเรียนแทน
อ๋อ ใช่ใช่ก็เหตุการณ์
ค่ะ จากเหตุการณ์ที่รถบัสของ
ก็ ใช่
โรงเรียนวัดเขาพะงามนะคะ
ครับน่า เศร้าสลดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะโรงเรียนเฟื่องฟ้าวิทยาก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้ปกครองที่สูญเสียคุณครูแล้วก็สูญเสียนักเรียนในครั้งนี้ด้วย
อืม ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
ครับ
เจอกันอีกแล้วเจอกันทุกปีเลยนะ
ครับผม ครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ครับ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 ขอถามหนูหน่อยหนูชื่ออะไรครับ
น้ำมนต์
โอ้ แข็งแรงกันทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ
เออครับสวัสดีครับ เออ เออ อ่าทั้งไปสวัสดีครับเออ